โมเดิร์นไนน์ทีวีร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน Zense Entertainment เสนอ นักคิดตะลุยอาเซียน อาเซียน Together
เจ้าบินอ่อนล้าหรือไรห้องฟ้าจึงมาเลียบดิน เจ้าอยู่พรหมินไหนเลยมาเซ็นแค่เพียงพรมแดน ติดกัน อะไร จึงไม่ไฟ เมืองแมนเห็นแควนเห็นแดนกันดานว่าเป็นบ้านงาม เจ้าบินอ่อนล้าข้าช่วยห้องฟ้าเจ้าจนมีแรง เผือกมันตาแข็งก็เสาะแสวงเที่ยวหามาให้ ที่ตอนจากหลังไม่เคยว่าเห็นใจ บทเรียนสุดท้ายเป็นกายาไม้หง ทอง
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บสวัสดีครับ
ต้อนรับน้องทุกคนนะครับเข้าสู่รายการนักคิดตะลุยอาเซียน
นักคิดตะลุยอาเซียน
อาเซียน Together
อาเซียน Together
เย้
มาพบกับพวกเราทั้งสามคนเช่นเคยเลย
ถูกต้องเลยครับ
ค่ะ
วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศด้วยนะ
ใช่แล้วค่ะ คราวที่แล้วเราเนี่ยไปว่าวอีสานกันที่จังหวัดขอนแก่นแต่วันนี้เราย้ายตัวเองมานะคะ
อ่า
อยู่ที่จังหวัดระยองฮินั่นเอ่ง
นี แล้ววันนี้ครับเราอยู่ที่โรงเรียนแกลงวิทยาสถาวรนั่นเองนะครับ
อ่า
และแน่นอนครับเมื่อกี้นี้เพลงเพราะๆ
ครับพี่อาร์ม
ถ้าพูดถึงเพลงลูกทุ่งต้องบอกเลยว่าวงลูกทุ่งร่มแกลงเนี่ยนะครับเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทย
ตบมือให้หน่อยแล้ว
อ่า
อ่าเรามันอยู่ที่เขาเรียกว่าภาคตะวันออกของประเทศไทยครับแต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงจังหวัดระยองเนี่ยพี่แพรกับพี่อาร์มนึกถึงอะไรกันบ้างครับ
นี่เลย
อ่ะ
ถ้ามาที่ระยองนะคะ เราก็ต้องนึกถึงท่านสุนทรภู่บรมครูกวีเอกของโลก
อ่า ของผมเนี่ยนึกถึงคำนี้ครับคำว่าฮิครับ
ยังไงอ่ะ
เพราะว่าจังหวัดระยองเนี่ยเวลาเขาพูดประโยคอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะลงท้ายด้วยคำว่าฮิ
อ๋อ
เออ
อ่า
จริงจริงจริง
ใช่ไหมใช่ไหม
อ่าอ่า
คือหนูเนี่ยสงสัยมานานมากว่า
เออ
ครับ
ทำไมเขาถึงต้องพูดไปไหนฮิไปนั่นฮิไปนี่ฮิมา
อ่า
ใช่สิ
นี่ฮิ
ผม
เออทำมันมันแปลว่าอะไรอะคะ
ผมก็สงสัยผมสงสัยเหมือนกันแปลว่าอะไรครับ
ความหมายคือสิ
ในภาษากลาง
เช่นใช่ฮิก็คือใช่สิ
อ๋อ ใช่สิ
อ๋
อ่า
อ๋อ
อ
ไปไหนฮิไปไหนสิอ่
เป็นเหมือน อ๋อ
เหมือน
า
เป็นเหมือนคำเป็นคำสร้อยป่ะครับใช่ไหมฮะ
มันเป็น
ใช่ครับผมแล้วก็ใช้กันเรื่อยมา
อ๋อ อ๋อ
แหมอ่ะวันนี้มาถึงระยองทั้งทีนะครับ
ค่ะ
ครับพี่อาม
อย่างที่บอกวันนี้เรามาที่โรงเรียนตอนนี้ด้านหลังน้องๆอ่ะขอเสียงหน่อยดีกว่าครับน้องๆโรงเรียนแกลงวิทยาสถาว
มา
ร โอ้โห
วันนี้คึกคักสุดๆละครับ เรียกว่าแต่ละทีมเนี่ยขนกองเชียร์กันมาเพียบ และผู้เข้าแข่งขันทั้งสองทีมก็คือ ทีมสีน้ำเงินจากโรงเรียนมกุฎเมืองราชวิทยาลัย และทีมสีแดงจากโรงเรียนเบญจมราชูทิศ กติกาการแข่งขันนักคิดตะลุยอาเซียน ทางรายการจะมีคำถามเกี่ยวกับชาติในกลุ่มสมาชิกอาเซียนทั้ง สิบ ประเทศ โดยแต่ละคำถามจะมีตัวเลือก A B C จากดารานักคิดทั้ง สาม ท่าน ผู้เข้าแข่งขันสามารถเลือกคำตอบได้ตามต้องการ เมื่อเล่นครบทั้ง สี่ คำถาม ทีมใดมีคะแนนจากการเลือกข้อที่ถูกต้องมากที่สุด ทีมนั้นจะเป็นผู้ชนะรับทุนการศึกษาพร้อมเกียรติบัตรไปทันที
อ่ะแน่นอนครับนอกจากน้องๆทั้งสองทีมยังมีเหล่าบรรดาดารานักคิดของเราครับที่วันนี้เฟ้นมาเลยได้แก่คุณหนูเล็กก่อนบ่ายพี่นุ้ยเชิญยิ้มและพี่ตั๊กสิริพร
เย้
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว
สวัสดีคร
ครับสวัสดีครับ
ับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห
เออเออเออ
โอ้โห
เดี๋ยว
พี่พี่พี่คะพอแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
เต้นเยอะ
สวัสดีนะครับ
สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดี
ับ
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โห
คือวันนี้นี่คือเห็นเห็นหน้านะครับดารานักคิดทั้งสามท่านนี่คือผมเตรียมขำแล้วนะ
เหรอ
เตรียมขำเลยครับ
ดีฮะหัวเราะเนี่ยรอยยิ้มเนี่ยจะทำให้เราแก่ช้าลง
เหรอครับ
อ่า
ต้องขำต้องยิ้มเอาไว้
ครับผม
ครับ
ครับ
ถึงว่าพี่ตั๊กนี่แบบไม่เคยแก่เลย
ที่เขาไม่แก่เพราะว่าเขาเป็นคนมือยาวครับ
ไง
ยังไงครับ
ทำไมคะ
เอ้ามือยาวสาวได้สาวเอา
อ้าว
ดีมาก
นี่แค่เริ่มต้นเท่านั้นนะครับ ความสนุกยังมีอีกเพียบ ช่วงหน้าเตรียมพบข้อมูลที่หลากหลายจากเหล่าดารานักคิด และเพลงเพราะๆจากวงลูกทุ่งร่มแกลง
ลัวแล้วลงความเห็นว่าเขียนเด็ดแต่มีอีกวันที่หนูยังเขียนบ่เสร็จเป็น top secret ที่เก็บไว้นานพอดู
ประตูสู่อาเซียนเปิดรอทุกคนอยู่ช่วงหน้า ห้ามพลาดครับ